โอเคครับผมสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆอ่าชาว เอส ทุกทุกท่านนะครับ ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในโหมดทีมนะครับ แปดแปด อ่าด่าน Nerf Gas ด่านนี้ก็เล่นง่ายนะครับ เล่นไม่ยาก เล่นง่ายแล้วก็ตายง่ายเช่นกันนะทุกคน ยิ่งชุดผมแล้วด้วยยิ่งตายง่ายเข้าไปอีกเนาะโอ้โหโกงจัดเลยห้าแปดน่ารักมากฮิตเลอร์น่ารักมากทุกคนเนี่ยครับดูฮิตเลอร์นะครับหนึ่งเงินตอนนี้นะ
จงยึดวัตถุเป้าหมาย แล้วนำกลับไปยังฐานภายในเวลาที่กำหนด
ไวแน่เลยวะโอ้โหเบิดเต็มเลยอะโอ้แสงมาทุกคนโอ้หลังหัก
ทีมของคุณพ่ายแพ้
โอ้แถมได้ อี พี อีกกูจะบ้าโอ้โหจะไปยังไงเนี่ยกูโอ้แสงซากตัวว่ะโอ้แสงอีกแล้วอ่าไอ้ดีแสงซากตาย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เออยับยับยับโอ้ควันดักไปก่อน
Special point.
แงะ โดเพื่อน กลางลึกกลางลึกกลางลึก นายแหก แล้ววะยังมาแล้ววะ นี่สวยว่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มาว่ะทุกคนทีมนี้ โอ้ยิงไปสี่เอสเคชนะ ไอพีไปสองตาแล้วกู
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยโดนระเบิดอะไรวะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยหลังมาลุยมันเรียบร้อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มาแล้วมาแล้วแนทมาแล้ว อีเหงาจังอะ เล่นคนเดียวเหงาจังอะ โคตรถึกเลยว่ะทุกคน ยากมากเลยว่ะยากมากเลย โอ้โหไม่แตกว่ะ ไม่ตาย โอ้ยตัวก็ซากเว้ย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เฮ้ยดูดี โอ้โห ถึกๆทั้งนั้นเลยถึกๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
รับทราบ Double kill. ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ทองแดงสุดตีนมาจัด <laughs> กูแตกยังไม่มีใครพูดถึงกูเลย โอ้โห โอ้โหโคตรแบบ อืม แข็งแข็ง โอ้โหจะช่วยเพื่อนมาแข่งอีกแล้ว
ช่วยยิงสนับสนุนด้วย
โอ้โห เยอะจัด
ทีมของคุณพ่ายแพ้
โอ้โหเอาไงดีวะทุกคน มัน
Double kill.
มาดิวะ มาดิวะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มาแล้วสี่สี่ว่ะเย้ รวย นั่นไงนัดเดียว กูเองก็ได้ เฮ้ยเข้าห้อง เอาดีเอาดี
ทีมของคุณยึดวัตถุเป้าหมายได้สำเร็จ
เฮ้ยเอ้ากำ กูตาย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้อะไรวะ เพื่อนโอ้ โอ้ยกูตายเฉยเลย
ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว
สวยว่ะไอแดงโอ้โหไอแดงเก็บสอง เบสแดงแม่งเอาเรื่องว่ะทุกคน มันอยู่ไหนกันวะทุกคน เอาดีมาดีมาดีมาดิวะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
<laughs> มาดิวะ
ระเบิดไปแล้ว
ว่าแล้วมันก็เดินมาเกิด เวน เปิดแตกไปเด้เพื่อน
ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยจะเข้าอ่ะ ลงกลางมากู โอ้หายโอ้โหเต็มเลย โอ้โหกูยอมเฮ้ยได้ระเบิดฟรีด้วย
ทีมศัตรูยึดวัตถุเป้าหมาย
เยอะจัด <laughs>
ปฏิเสธ ระเบิดไปแล้ว
มาดิมาดิ
ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว
อืมซากตาย หลังมา นี่ มาว่ะจังหวะรอซาก <laughs> เย่เอาเรื่อง
คว้างระเบิดไปแล้ว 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 คุ้มกันด้วย คุ้มกันด้วย
แสง โอ้โห กี่ลูกวะกู เฮีย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
โอ้โห โอ้จังหวะไม่ได้ทุกคน โอ้โหจังหวะไม่ได้เสียดายจังหวะมันไม่ดีแล้ว เออยิงไม่ออกยิงไม่ถูกเลยเมื่อกี้นี้
คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว
หืมเบิร์ด โอ้โหกูตายดีกว่าวะ อู้ไม่ตาย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ยังไงโอ้โหศูนย์สิบสอง
ถูกศัตรูบุกยึดวัตถุเป้าหมาย
ไอสัตว์ อย่าชิบหายโอ้ดูดีไม่ตายเฉยเลย อืม ไปหน่อยได้ป่าวเพื่อนสวยเพื่อน โอ้ ไม่ตายว่ะ <laughs> โอ้ยแพ้แน่เลย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
อุ้ยขนลุกว่ะไงดีวะ มันซากกันเนี่ยตัวนั้นอะคน สวย สวยงาม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาว่ะ โอ้เอาหน่อยแล้วทุกคนยี่สิบเก้าคิวนี่เราต้องแพ้ไม่ได้นะครับ วินเดียวนำตั้งต้องนำให้ได้ก่อนวินนะ น่าจะมาเยอะครับผม อืม แข็งว่ะ สวยนะเนี่ย
ช่วยยิงสนับสนุนด้วย ขอกำลังเสริมด้วย
สามสิบ เรียบร้อย มาว่ะทุกคน โอเค
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
หนึ่งวินหนึ่งวิน
รับทราบ
โอ้โห ทุกคนดูเพื่อนเราพร้อมลุยมาก อ่าครับผม บอกเลยว่า ของจริงแน่นอน แสงว่ะ อืม ผู้หลัง
ถูกศัตรูบุกยึดวัตถุเป้าหมาย
ผู้หลังมาเสียดายของหายเลย วิ่งแล้วว่ะ แพ้โหหลังหัก
ทีมของคุณพ่ายแพ้
โอ้ยเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ